เมื่อวานนี้บินมาถึงเมื่อวานนี้
อืม
และพักที่กรุงเทพ
อ
มากับืสามคนเนี่ย
ม
ฮะ
น้องมาหาน้องสาวที่กรุงเทพ น้องน้องสาวให้ลูกพาขับรถพามา
แล้วมาจากกรุงเทพเดินทางมายังไงฮะ
ขับรถพาหลานสาวขับ
ขับรถค่ะ
ขับรถมาจากกรุงเทพเลย
รถพามา จ้ะ
อ๋อ
โอ้แต่จะมามาถึงก็มาพักอะไรเนี่ย
ลุงเพิ่งเมื่อวานเนี่ยน้องเทพคืนแล้วก็มาเลย
ไม่เรามาพักที่อะไรก่อนนะเมื่อคืนเนี้ยเมื่อคืน
อ๋อเหรอ
เออไม่ใช่
เรามาพัก
อุดรครับ
อุดรใช่ไหม
ไอ้น้องคะไอ้บ้านบ้านบ้านของ บ้านของจิ๊กโก๋อะอะไร
ขอนแก่น
ขอนแก่นยา
อ๋อ
อ๋อมานอนขอนแก่น
น้องขอนแก่นบ้านจิ๊กโก๋นึกได้
จ้ะ
ขอนแก่น
แต่ไม่ใช่ที่บ้านเขานะ
มาเออบ้านไอ้ไอ้ไอ้
แต่เออไอ้
อยู่ในเมืองฮะ
บังกะโลในเมืองบังกะโล
ในเมืองในเมือง
อืม
หรืออะไรเอออะไรนั่นแหละ
แล้วไปอยู่ที่เยอรมันกี่ปีแล้วฮะ
โอ้ จนลูกสาวคนโต อายุสี่สิบแล้วลูกสาว
อ๋อ
จะห้าสิบปีแล้ววะ
คนโต ห้าสิบ
ลุงพันธุ์น่ะมานี่ดิจะออกกล้องจะออกกล้อง
กอดกอดกอดด้วยกอดกอดกอดนะกอดนะ
ไม่ได้กล้องอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่
กอดเลย
แล้วกอด กอดลุงด้วยนะ แล้วกอดลุงด้วย
ไปลงรถ นี่ลุงพันธุ์เนี่ย
นั่นไง
พันธุ์ดีมาก
เจอแล้วเจอแล้ว
นะขนต้นไม้ขนอะไรขนไม้กวาดขนอะไร
อ่ะแล้ว
นั่นไงนั่นไง
ไม้กวาดมาทำลุงพันธุ์
โอ้ดีใจมากนะครับผม
ดีดีให้ตลอดนะลุงนะสิ่งดีๆกลับ
มาแล้วเห็นไหม
เราเห็นเรา
มาหาลุงตลอด ดูอยู่ตลอด
น้ำตาซึมเลยเนาะ
นั่นน่ะ
หนูไม่ได้คอมเมนต์ไม่
นั่นน่ะ
แบบนี้นะ
ได้ให้แต่กดไลค์ให้กดหัวใจให้
มาครั้งแรก
ไม่รอหรอก
ไม่รอ
ไม่ ไม่รอแล้วไปแล้ว
รอไม่ได้แล้ว
นั่นน่ะ
นี่แหละดีที่พี่น้อง รอไม่ได้รอไม่ได้
มาจากเยอรมันครับ
โอ้โหระวังลื่นนะฮะ
ครับผม
ระวังลื่นนะ
อุ้ยนี่แบบนี้มาจับของจริงไว้ตัวจริงนะไม่ใช่ตัวปลอมโอ้โห
ครับ ครับเจ็บอยู่ครับ
จ้ะ
อืม
โอ้ย
ครับ
เนี่ยของจริงๆหมดเลย
ครับ
เห็นแต่ใน YouTube YouTube
อืมตื่นเต้นมากนะ
อุ้ยนี่ของจริงหมดเลยเนี่ยของจริงของแท้
ครับ
ของจริงของแท้
ดีครับ
มาถึงจนได้
ครับ
แล้วแล้วแล้วป้าเถิกหนูไปไหนอยู่ไหนป้าเถิก
ไป พา
สู้ๆนะลุงเนาะ
ล็อกกี้กับเลโก้ไปอาบน้ำครับ ครับขอบพระคุณครับ
สู้ตลอด ชนะอยู่แล้วของเรา
ครับ ครับผม
เอาไปเลย
ขอกอดหน่อยค่ะขอกอดหน่อย
ครับผม
นี่แหละจะได้ไปพูดให้เพื่อนๆฟัง
ครับ ขอบคุณครับ
ว่าได้เจอลุงพลแล้ว
ครับ
แล้วของจริงด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวปลอมไม่ใช่รูปปั้น
นี่ละชัยพลค่ะ นี่แหละจับ
พอดีช่วงนี้ขึ้นหลังคาบ่อย
ค่ะดูอยู่ดูอยู่
อ๋อ
ใบหน้าเล่มเลย
ในยูทูบ
เนี่ย
ครับ
หนูดูเรือแฉะไปหมดเลยเนี่ย
มัน สนิมมันเข้า
ค่ะ
หนูดูตั้งแต่เมื่อวานลุงไปมุกดาหารพอลุงไม่อยู่ก็เลยไม่มา
พ่อ พ่อไปดึงสายแลนตอนนั้นเข้า
เหมือนเดิมนะ
ตรงปลายนู่นน่ะ
ฮะเหมือนเดิมเลยเนาะแต่งชุดแต่งอะไรดูที่เนี่ย
ครับมานั่งข้างในไหมเย็นๆครับมานั่งข้างในเย็นๆครับ
เจอตัวจริงด้วยตัวจริง
ทำงานทั้งวันตั้งแต่เช้ายันค่ำเลย
ตอนที่ย้ายอุ้ยขอร้องไห้หน้าจอเลยนั่น
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งในห้องร้านกาแฟไหม
ตอนที่ย้ายมาที่เนี่ยจำปาดงเนี่ยแต่ไม่มีโอกาสได้มาไม่มีโอกาสได้มา
ครับโอ้ดีใจมากนะ
เลยขอบขอบคุณพระอาทิตย์อะทุกทุกวันเลยได้กราบพระอาทิตย์เนาะให้ให้ได้พามาให้ได้พามา
ครับผม
แล้วคือว่าวันนี้ก็ได้มามาเหยียบแล้วจำปาดงมาหาลุงพล แต่ง มาหายูทูบทุกๆคนเลย
ครับผม เดี๋ยวเชิญร้านกาแฟครับ
ไม่ได้ มามาจริงๆเลยไม่ใช่ไม่ไม่
ร้องไห้ครับ เจอย่าชี้แล้ว อื้อหือ
ใจนะ สวยมาก นี่ จำเนียนป้าไอเช่ของแท้ไม่ใช่รูปปั้น เหมือนเลยเหมือนในนี้ ดูสิเนี่ย ได้มาแล้วสี่ปีแล้วสี่ปีที่มีเรื่องแล้วไม่ได้มาอยากจะมาไม่ได้มาไม่ได้มา
จ้ะ มา
อยากจะมา
เอาน้ำมาหน่อยครับ
จะน้ำบ่
น้ำเย็น
ครับ ชาวบ้านเลยอยู่วังเยี่ยมอยู่บ้านแม่ผมก็เป็นฮิโตะไปทำงาน
เรื่องสี่ปีที่เดินมา
เอา ไอ้ละรับรองก่อนในห้องแอร์นะร้านกาแฟ โอ้โหดีใจนะ เอฟ ซี ตาไหลเลยอ่ะ ผมเชื่อว่าใครดูคลิปนี้ ร้องไห้แน่นอน พันนะฮะ
ค่อยๆก็ไปบอกเลยดิว่า เอฟ ซี มาถามหาลุงป้า
คืนนี้ก็ต้องอยู่กับลุงพันนะผม
ครับผมด้วยความยินดีครับ
ครับผมครับผม
ด้วยความยินดีครับ ในการ
จากกินข้าวอิ่มมิดชนิดเลยมานี่หมดเลยทั้งวัน แล้วต้นไม้มันเป็นถึงไม่งามเนาะ มันไปไม่ได้เพราะรูมันไม่มีรู
โอ้ยรากมันเยอะนะ รากมันเยอะ
เยอะมากเลยเนาะเพราะมันต้นไม้นี้มันใหญ่
ยากมันขอดขอดขอดอยู่นี่
ใช่ครับมันอยู่ข้างใน
เอาน้ำมาเยอะๆหน่อยเด้อครับได้ครับผมสักสิบขวดก็ได้มาค่อยด้วย
เพียบเชิญด้านในครับพี่
เข้าไปเลยค่ะ
บรรยากาศล่าสุด ก็คุยกันในร้านกาแฟนะฮะ โอ้โหตื้นตันมากครับผม เอฟ ซี ผมน้ำตาซึมเลยผม แฟนคลับหลั่งน้ำตานะโผกอดลุงพลนะ โผกอดลุงช่างนะ ช่างโอ้ ผมเชื่อว่าใครที่ดูคลิปนี้นะครับ พูดไม่ออกนะมันพูดไม่ออกมันตื้นตันมากนะครับผมก็ คอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามา มาแชร์กัน สี่ปีนะฮะที่ติดตามเรื่องราวเรื่องนี้อยู่ เพิ่งได้มาครั้งแรกนะครับ เพิ่งได้มาครั้งแรก เรื่องราวเกิดที่กกอกนะครับ ไม่ได้ไป พอลุงย้ายมาอยู่จำปาดงนะครับ ค่อยได้มาครั้งแรกมาเจอลุงก็วิ่งไปกอดเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห เป็นภาพที่ประทับใจมาก ก็เป็นกำลังใจนะ เป็นกำลังใจนะ
มาแล้วอีกขอหน่อยก็ได้ก็หน่อย เจอแล้ว นี่ไง ที่เขาจะได้สี่ปีได้ดูมานะ มาเนี่ย มาเนี่ย ชีวิตป้าแตนเหมือนชีวิตฉันเนี่ย อาจารย์ของแทนเนี่ย ไม่ใช่รูปปั้น โอ้ดีก่อนแต่รู้
ทำไมต้องถอดรองเท้าด้วยนะไม่ถอดก็ได้นะ
ไม่ไม่ไม่ขอแล้ว
ไม่ถอดนะ
อืมป้ามานะก็กอดป้าอีกนะครับ เมื่อกี้เจอแต่ลุงก่อนนะ ทีนี้ป้ามานะครับผม อ่ะให้ภาพบรรยายไป เห็นเชื่อว่าหลายท่านก็ประทับใจนะครับ อบอุ่นนะ อบอุ่นนะ ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ แล้วมีความรู้สึกดีๆแบบนี้ต่อกันนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ